ในวันที่อากาศสดใส แต่ความรู้สึกของผมกลับตรงกันข้าม ความเหนื่อยล้าจากการทำงาน ความเหนื่อยล้าจากความคิด ความเหนื่อยล้าทางด้านจิตใจ มันทำให้ผมเหนื่อย และไม่อยากจะทำอะไรต่อ แต่ผมจะให้มันเป็นอย่างนั้นไม่ได้ ผมจึงต้องหาวิธีจัดการความรู้สึกนี้ให้มันหายไปโดยเร็วจากความรู้สึกของผม ผมจึงออกเดินทางเพื่อไปที่แห่งหนึ่งที่ผมมีความทรงจำดีๆอยู่ นั่นก็คือสะพานตัวที แต่เมื่อผมมาถึง ความทรงจำที่ผมมีอยู่ มันก็พังทลายหายไปกับความเป็นจริงที่เห็นอยู่ตรงหน้า จากที่เคยมีคนยืนตกปลามากมาย เด็กที่เล่นกันจับกุ้งในโคลนอย่างสนุกสนาน หรือแม้แต่ศาลาริมน้ำที่มีไว้ให้หลบแดดนั่งพักผ่อนกันทั้งสองฝั่งของสะพานตัวที ในวันนี้ก็ไม่มีอีกแล้ว มันยิ่งทำให้ความรู้สึกผมแย่มากขึ้น จมดิ่งกว่าเดิม กับความรู้สึกที่ว่าสิ่งที่ผมมาพึ่งพิงเวลาที่ผมรู้สึกแย่ กลับไม่ได้อยู่ตรงหน้าผมอีกต่อไปแล้ว เหลือไว้เพียงแค่เศษซาก ที่ทำให้ผมนึกถึงความทรงจำดีๆเพียงเท่านั้น แล้วผมจะทำยังไงกับความรู้สึกที่มันแย่อยู่ภายในใจผมในตอนนี้ แต่ผมไม่คิดที่จะยอมแพ้มันหรอก ผมจึงออกเดินทางอีกครั้ง เพื่อหาสถานที่ที่สามารถขจัดความรู้สึกแย่ๆออกจากจิตใจของผมได้ แล้วผมก็เจอสถานที่นั้น น้ำตกอ้ายเขียว พอมาถึง ทำให้ผมรู้ได้ทันทีเลยว่าสถานที่นี้แหละ ที่สามารถจะช่วยขจัดความรู้สึกแย่ๆ ออกไปจากใจผมได้อย่างแน่นอน เพียงได้นั่งฟังเสียงน้ำ ผมก็รู้สึกว่าทุกอย่างเริ่มบรรเทาขึ้นเรื่อยๆ
ตรงนี้ก็เต็มไปด้วย มอสนะครับ เรียกว่ามอสหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เขียวปัด นะครับ ก็ ธรรมชาติล้วนๆ ไม่มีคนนะครับ ช่วงนี้เขาเปิดให้เล่นแต่ว่าไม่เปิดให้เข้า แต่ไม่ให้เล่นน้ำนะครับผมก็จุ่มๆได้ นี่ผมเดินคนเดียวเลยนะ ทางนี้แบบว่า ไม่รู้ลึกไปถึงไหนอ่ะ แต่ใช้ได้อยู่ ชั้นที่สามอีกร้อยเมตร ว้าว นี่อีกชั้นหนึ่งนะครับ โอ้โห น่าสนใจชั้นนี้สวยวะ ชั้นสองนะ แต่เรายังไม่รู้นะครับว่ามีอีกกี่ชั้นนะ โอ้โห ชั้นนี้สวยว่ะ เป็นบึงนะฮะ ชั้นนี้เป็นบึงนะ เจ๋งมาก ชั้นนี้สวยมากครับ นี่แสงมันจะหมดแล้ว ช่วงเย็นนะ แต่สวยมาก เจ๋งเลย ลุยกันต่อชั้นต่อไป บอกเลยว่า มีผมคนเดียว ที่เดินขึ้นเนี่ย ไม่มีคนเลย ครับ ต่อไปไปที่ชั้นสามแล้ว คนเดียวเดี่ยวๆเลยครับวันนี้ มันก็ป่านะครับ ค่อนข้างรกอยู่ แต่ทางเดินก็สะดวกครับ ปกติ มาแล้วก็เอาไว้ถึงยอด เอาไปเท่าที่จะขึ้นได้สูงสุดแล้วกัน อ๋อ สุดที่ชั้นสามครับ สุดที่ชั้นสามแล้ว นี่คือป่าต้นน้ำนะ นี่นะครับ ยอดที่สุด ของ น้ำตกอ้ายเขียว คือถ้าขึ้นได้นี่ต้องปีนไปทางธรรมชาตินะ ไม่มีทางเดินละ ทางเดินเขาจะสุดแค่ชั้นสามนะครับ บรรยากาศโคตรดี อากาศแบบหืมโคตรสดชื่น วู้ ผมมาแวะตรงนี้นะครับ เขาจะเรียกว่า ห้วยกันภัยนะครับ ก็ขับรถลงมาแล้วมันเห็นพอดีนะครับ คือเป็นทางเดินลงแบบธรรมชาตินะ นะครับ ก็เนี่ยมันจะประมาณแบบ สมบุกสมบันหน่อย นี่ครับ แต่เราจะเดินลงไปข้างล่างนิดนึงนะครับ เพื่อไปลองดูน้ำตกข้างล่างที่ไม่ได้อยู่ในน้ำตกอ้ายเขียวดูบ้างนะครับ ว่าจะสวยไหม จะเดินลงไปดูกัน ครับผม เฮ้ย เราเจอไก่ป่าเปล่าไม่รู้ ไก่อะ เนี่ยมันโดดข้าม เห็นบ้านข้างหลังอะ มันโดดข้ามเนี่ย โดดข้ามไปโคตรไกลเลยบินข้ามไปนะ น่าจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ผมต้องขอขอบคุณสถานที่แห่งนี้มาก ที่ช่วยไล่เจ้าเพื่อนแย่ๆของผม คือเจ้าความเหงากับความเศร้าออกไปจากชีวิตผมได้ในวันนี้ แต่ถ้าช่วงไหนเจ้าเพื่อนแย่ๆสองคนนี้กลับมาอีก ผมคงต้องขออนุญาตกลับมาที่แห่งนี้อีกครั้ง
ร้อนแต่โคตรดี แลกกับความร้อนก็คุ้มนะครับ คนเดียวในน้ำตกแล้วเมื่อกี้ก็คนเดียวในน้ำตกนี่ก็คนเดียวอีกนะครับวังกันภัยนะครับตรงนี้ ชิลเหมือนกัน ข้างบนถ้าวันไหนเรามาแล้วข้างบนเขาไม่เปิดก็ลงมาเล่นแถวนี้ได้นะครับแต่ว่าน้ำจะแรงหน่อยต้อง ถ้าเป็นเด็กควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับแล้วก็ ถ้ามาเล่นก็เล่นตรงที่ตื้นๆครับที่น้ำไม่แรงนะเพราะว่ามันจะมีที่ลึกนี่อย่างข้างหลังนี้จะเป็นตรงที่ลึกนะครับมันจะเป็นร่องหินลงไปก็อันตรายหน่อยนะ จากการที่มีความเหงาความเศร้าก่อกินมาทั้งวัน มามาถึงนี่ก็โหช่วยให้ความรู้สึกดีขึ้นเยอะนะครับ ใครมีอะไรเครียดๆก็ผมแนะนำนะว่า ลองให้ธรรมชาติช่วยบำบัดดูครับ แล้วคุณจะยิ้มได้กับสิ่งที่คุณเห็นนะผมบอกเลยว่าธรรมชาติแม่งช่วยได้จริง งั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับเจอกัน อี พี หน้ากับทรงโจรโซนนครนะครับผมก็ถ้ารักกันอย่าลืมกดไลค์กดซับด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วก็สำหรับใครที่รู้สึกแย่หรืออะไรนะครับอย่าลืมให้ธรรมชาติช่วยบำบัดจิตใจคุณนะครับ แล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย